เมื่อความโชคร้ายในชีวิตของนายบรรเริงสมตระกูล วัย 62 ปี ที่มาเกิดกับลูกทั้งสองคน คนโตคือน้องกิ้งก่า วัย 17 ปี ที่ตาบอดจากการอบมาตั้งแต่แรกคลอด และน้องยา วัย 8 ปี ที่พิการเรียนรู้ช้า อีกทั้งแขนและขายังอ่อนแรง จึงทำให้น้องยาในวันนี้ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเดิน
คนโตนะชื่อน้องกิ่งกาเนี่ยนะฮะ ก็เป็นผู้ที่พิการทางด้านสายตา นะครับสำหรับ คนน้องนะน้องยาเนี่ยนะครับ นะก็ตั้งแต่ คลอดออกมาก็พิการด้านสมองหรือด้านร่างกายนะฮะซึ่งจะเป็นผู้พิการที่เดินไม่ได้
โชคชะตาร้ายๆในครอบครัวไม่ได้จบอยู่เพียงแค่นี้ เมื่อภรรยาที่แสนดีของนายบรรเริงกลับมาเสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งร้ายในสมองเมื่อกว่า2 ปีที่ผ่านมา ลำพังสองแรงช่วยกันทำงานก็แทบไม่พอกิน เมื่อภรรยามาตายจากไป จึงทำให้3ชีวิตที่เหลือและมี2ชีวิตที่พิการในครอบครัวจึงดำเนินต่อไปได้อย่างยากเข็ญ
ต่อมานะคุณแม่เนี่ยนะฮะก็ได้เสียชีวิตลงซึ่งเป็นเนื้องอกแล้วก็เป็นมะเร็งในสมองนะฮะคุณแม่ก็ได้เสียชีวิตไปประมาณเกือบ2 ปีแล้ว
ความหวังในวันนี้ของนายบรรเริง คืออยากให้น้องกิ้งก่าคนพี่ได้มีโอกาสเรียนหนังสือเบลของคนตาบอดเหมือนเมื่อแม่ยังอยู่ เพื่อไว้ให้ดูแลน้องยาในยามเมื่อพ่อบรรเริงโรยราไร้เรี่ยวแรง
สำหรับคนพี่เนี่ยก็พิการทางด้านสายตาแต่ร่างกาย แข็งแรงดีนะฮะสำหรับคนน้อง ตามองเห็นนะแต่เดินไม่ได้นะเวลาจะไปไหนเนี่ยนะฮะคนน้องก็จะเป็นผู้บอกทางให้พี่พาไปนะครับเช่นเวลาจะเข้าห้องน้ำ นะฮะน้องก็จะบอกพี่ก็จะเป็นคนอุ้มน้องไปนะครับ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดขอมอบเงินจำนวน 10,000 บาท คณะผู้บริหารร่วมสมทบ 5,000 บาท และผู้มีจิตเมตตาร่วมสมทบอีก 1,000 บาท ร่วมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสมตระกูลได้ก้าวเดินไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นมา